สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทางสวนทศกัณฐ์นะคะ ก็จะทำการ ตัดแต่งริบบิ้นชาลีใหม่นะคะ นี่ ริบบิ้นชาลีไม่ได้ทรงแล้วนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเนี่ย วันนี้นะคะพี่เล็กก็จะทำการตัดแต่งริบบิ้นชาลีใหม่นะ เพราะว่าตอนนี้นะคะนี่ เนี่ย มัน ทรงมันไม่ได้แล้วนะเนี่ยมันยืดเนาะแล้วตรงโคนต้นเนี่ยมันก็แห้งเหี่ยวแล้วนะวันนี้เลยจะทำการตัดแต่งใหม่นะคะ เพราะหลายๆท่านเนาะ ก็ถามว่าขยายพันธุ์แบบไหนขยายพันธุ์ยังไงนะคะ ริบบิ้น ต้นนี้จะเป็นริบบิ้นชาลีด่างชมพูนะคะเนี่ย ลักษณะของเขาเนี่ยจะใบจะเป็นแบบนี้เนาะเนี่ยจะเป็นด่าง สีชมพูแบบนี้นะคะเนี่ย อันนี้นะคะต้องการ แดดจัดนะคะถึงจะเป็นสีชมพูถ้าเกิดว่าอยู่ในร่มนะคะเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ สำหรับต้นริบบิ้นชาลีนะคะเขาก็จะกึ่งเป็นพืชแบบตระกูลไม้อวบน้ำนะคะก็จะมี เก็บกักน้ำบริเวณลำต้นแบบนี้นะคะนี่ เดี๋ยวเรามาทำการตัดแต่งกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเนี่ยถ้าเกิดเขาจะเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะเนี่ย เราก็จะทำการ ตัดนะคะเพื่อที่จะเอาไปขยายพันธุ์ใหม่นะคะปักชำใหม่นั่นเองนะคะเนี่ย ก็จะทำการตัดแบบนี้เลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวดูใกล้ๆเอา นี่ ตัดให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ยนี่ อันนี้เราก็ตัดได้อีกนะนี่ ความยาวก็ประมาณนี้นะ นี่ นะคะเนี่ย อันนี้เหมือนกันนะคะเนี่ย ตัดเลย ตัดออกให้หมดเลยเราจะทำการปักชำใหม่นะคะเนี่ย แบบนี้นะเนี่ย ตัดออกให้หมดเลย ต้นริบบิ้นชาลีนะคะเนี่ย จริงๆถ้าเกิดอยู่บริเวณที่มีแสงแดดนะคะเราก็จะทำการรดน้ำทุกวันนะคะ วันเช้าเย็นเนาะ ถ้าเกิดมันไม่ทำการตัดแต่งนะคะเนี่ย แบบนี้เนาะ เพราะว่าร้านค้านะคะมันก็เลยขายไม่ได้นะคะเลยต้องทำการตัดแต่งทรงใหม่นะคะนี่ สำหรับต้นนี้นะคะนี่อันนี้นะคะพี่เล็กก็ทำการปักชำใหม่แล้วนะคะนี่ก็จะเป็นรูปทรงลักษณะแบบนี้นะคะนี่สวยงามมากนะคะนี่ สำหรับริบบิ้นชาลีที่ปักชำใหม่ๆนะคะเราต้องไว้ในที่ร่มก่อนเนาะประมาณ1อาทิตย์นะคะให้เขา มีรากที่เดินดีก่อนแล้วค่อยเอาออกตากแดดนะคะ สีจะได้สวยนะคะสดนะคะ เดี๋ยวเราทำการตัด เพื่อที่ไปขยายพันธุ์กันเลยค่ะ ตัดออกทั้งหมดเลยเนาะ ไอ้ตรงโคนต้นตรงเนี้ยไอ้ที่เป็นก้านๆเนี่ย ก็เดี๋ยวเอาทิ้งนะเนี่ย ตัด แต่งทั้งหมดนะ จริงๆถ้าเกิดเราใส่กระถางแล้วไม่แขวนอ่ะเขาจะยืด ทรงจะยืดขึ้นแต่ถ้าเกิดใส่กระถางแขวนนะคะเขาก็จะย้อยลงมานะคะ ตัด แต่งออกให้หมดเลยนะเนี่ย ที่เป็นก้านๆแบบนี้เนาะเราก็ตัดทิ้งเนาะแล้วก็ปักชำใหม่นะคะ ตัดทิ้งเลยเพราะว่า ทิ้งไว้เนาะเขาก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เราปักชำใหม่เลยดีกว่านะคะ อันนี้ ดินก็แข็งแล้วนะเนี่ย ตัดทิ้งออกให้หมดเลย ทำใหม่ดีกว่านะจะได้สวยกว่าเนาะอันนี้ถึง ปล่อยไว้เขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะเนี่ย นี่ตัดทิ้งแบบนี้เลยนะคะเนี่ย แล้วก็ ถ้าเกิด เป็นลักษณะแบบเนี่ย ดินแข็งๆแล้วก็มีรากเยอะแบบนี้นะคะเนี่ยก็คือทำการเปลี่ยนดินใหม่เลยนะคะเนี่ย เพราะว่าเหมือน สารอาหารเขาไม่ค่อยมีแล้วแหละเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะคะนี่ เราจะทำการตัด แล้วก็ปักชำใหม่นะคะนี่ เดี๋ยวดูใกล้ๆเนาะ ตัด ริบบิ้นชาลี จริงๆริบบิ้นชาลีมีหลายสายพันธุ์นะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน สายพันธุ์ของริบบิ้นชาลีนะคะ มีริบบิ้นชาลีด่างชมพูริบบิ้นชาลีเหลืองทองแล้วก็ริบบิ้นชาลีเขียวนะคะ มีเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับต้นริบบิ้นชาลีนะ สำหรับกระถางเล็กนี้นะคะถ้าเกิด ชำ ติดดีแล้วนะคะต้นแข็งแรงสมบูรณ์แล้วนะคะกระถางไซส์นี้นะคะ ก็จะขายอยู่ที่ราคา35 บาทนะคะ3กระถางร้อยนั่นเองนะคะ สวยนะคะนี่ยิ่งเวลาโดนแดดเนาะสวยสวยนะคะออกสีม่วงสวยมากๆเลยนะจ๊ะ นี่เราก็ตัด ออก เพื่อที่จะได้ชำใหม่นะคะ ริบบิ้นชาลีด่างชมพูเนาะ อันนี้เมื่อก่อนนะเขา ขายแพงมากๆเนาะแต่ตอนนี้มีจำนวนเยอะแล้วแหละมันก็เลยขายราคาถูกลงมานิดนึงนะคะ มันก็ไม่นิดเท่าไหร่แหละมันก็ถูกเยอะเลยแหละเนาะ อันนี้ถ้าเกิดโดน น้ำมากๆเขาก็จะ ใบเขาก็จะเน่าแบบนี้เลยนะ อันนี้เราก็ตัดทิ้งนะ นี่เราก็ตัดทิ้งเลย ถอนทิ้งก็ได้เนาะ แต่ว่าถอดทิ้งเนี่ยดินเขาจะขึ้นมาแบบนี้ เอาถอนออกหมดเลย ถ้าเกิดเป็นตอแบบนี้เราก็ตัด ตามโคนนะนี่ ไว้ ไปขยายใหม่ได้ เนาะ อันนี้ก็ติดอยู่นะถ้าเกิดทำ โอเคเสร็จเรียบร้อยเนาะ อันนี้นะ เดี๋ยวเรามาทำการขยายพันธุ์ใหม่กันเลยนะคะ ก็จะใช้ไม้แหลมนะคะนำร่องก่อนเนาะ ในการปักชำริบบิ้นชาลีนะคะเพื่อที่ เขา จะได้เสียบได้ง่ายๆนะคะแต่ถ้าเกิดใบตรงบริเวณโคนแบบนี้เนาะให้เอาเพื่อนเอาทิ้งนะ เพราะว่าเวลาเราเสียบลงไปนะคะใบเขาจะค้างก็ทำให้เสียบยากเนาะนี่ ก็ปักชำลงไปแบบนี้นะคะเนี่ย เว้นระยะห่างนะคะไม่ต้องถี่เยอะเนาะเพราะว่าถ้าเกิดใบเขา ชิดกันมากๆนะก็จะทำให้ใบเขาเน่าได้นะคะ ก็กดลงมาแบบนี้นะ สำหรับวัสดุปลูกนะคะจะทำใช้เป็น ดินร่อนนะคะ เพราะว่าเขายังไม่มีรากนะคะก็เลยต้องการ เนื้อดินที่ค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงนะคะ เขาก็จะเสียบ ไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ขออย่างเดียวนะคะสำหรับริบบิ้นชาลีด่างชมพูต้องอยู่บริเวณที่ แสงแดดจัดนะคะเพราะอย่างนั้นนะเขาจะกลายเป็นสีเขียวนะคะจะไม่เป็นริบบิ้นชาลีด่างชมพูจะกลายเป็นริบบิ้นเขียวนั่นเองนะคะ ก็จะเสียบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จน เต็มกระถางนะคะ เพื่อความสวยงาม เสียบลงไปค่อนข้างที่จะลึกหน่อยนะคะเนี่ย นี่ประมาณนี้นะ เพราะว่าเวลารากเขาเดินนะ มันจะได้ไม่สูงเกินไปนะคะ ทักทายกันได้นะคะ อันนี้พี่เล็กอยู่ที่ตลาดฟ้าใสนะ ด่านเกวียนอำเภอโชคชัย ท่านใดสนใจต้นไม้ต้นไหนก็สอบถามมาได้นะคะ เพราะว่าขายต้นไม้ด้วย ส่งออนไลน์ด้วยค่ะ มีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ มีทั้งไม้แขวนไม้ประดับนะคะ ไม้มงคลมีเยอะนะคะ ท่านใด ต้องการแบบไหนนะคะ ก็สอบถามได้นะคะ บอนสีก็มีนะคะ จัดส่งด้วยนะ หรือไม่นะคะ ท่านใด อยากจะมาเยี่ยมชมนะคะ ที่สวนทศกัณฐ์ก็ได้นะคะ อยู่ที่ตลาดฟ้าใสนะ อำเภอด่านเกวียน จังหวัดนครราชสีมาจ้า นี่ ถ้าเกิดมันอยู่ตรงใบอยู่ตรงบริเวณโคนเนี่ยกระเด็ดออกเนาะ แล้วก็เสียบใหม่แบบนี้นะคะเนี่ย แล้วก็จะเสียบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ1อาทิตย์นะคะรากเขาจะงอก ก็สามารถนำออกแดดได้นะคะ ช่วงที่ปักชำใหม่ๆนะคะ เราไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเน่านะคะ เป็น ไม้อวบน้ำนะคะนี่ แล้วก็ตัว ริบบิ้นชาลีนะคะ จะมีแบบสองแบบสองลักษณะนะคะ ถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบผอม เนี่ยผอมเพรียวแบบเนี้ยเนาะ อันนี้คือ น้ำไม่พอนะคะ แต่ถ้าเกิดลักษณะเขาเป็นข้อ เป็นข้อเป็นป้องมี ต้นเล็กๆเนี่ยออกตามข้อตรงเนี้ยเยอะๆนะคะ อันนี้คือ เขาได้รับน้ำเพียงพอนะคะ เสียบลงไปแบบนี้เลยนะคะสำหรับปุ๋ยนะคะ ช่วงนี้ จะใส่ก็ได้นะคะ แต่ ไม่ต้องเยอะนะคะ ให้เขารากเดินดีก่อนค่อยใส่นะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะ เอาให้รากเขาเดินดีก่อนแล้วค่อยใส่ก็ได้นะคะ ก็จะปักชำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเต็มกระถางนะ ริบบิ้นชาลีด่างชมพู นะ ขยายพันธุ์ก็ง่ายนะคะ เลี้ยงดูก็ง่ายนะคะ ถ้าเกิดเป็นใบแบบแห้งๆเหี่ยวๆติด ตรงก้านแบบนี้เนาะก็ให้เพื่อนเอาออกด้วยนะ ริบบิ้นชาลี ดูใบใกล้ๆนะคะเนี่ย เขาจะมีความสวยงามแบบนี้นะคะเนี่ยสีเขียวเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะเนี่ยแล้วก็ด้านขอบจะเป็นสีชมพูแต่ถ้าเกิดโดนแดง แต่ถ้าเกิดโดนแดดนะคะเขาจะออกแบบไงล่ะออกสีชมพูออกอมม่วงม่วงอ่อนอ่ะ สวย มากๆเลยจ้ะยิ่งถ้าเกิดใครมีแบบกระถางรูปปั้นแบบเป็นยังไงเป็นรูปหน้าคนอ่ะใส่ไว้นะยิ่งจะสวยนะ นี่ท่านใด สงสัยต้นไหนนะคะอยากหรือไม่ขยายพันธุ์แบบไหนของต้นไหนนะคะก็สามารถสอบถามได้นะคะ นี่ โอเค นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ สวยงามมากเลยนะคะนี่ โอเคค่ะสำหรับไลฟ์นี้นะคะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะ ส่วนพรุ่งนี้จะขยายพันธุ์ต้นไหนนั้นเดี๋ยวรอติดตามชมค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ เรียบร้อย